เออ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่นนทบุรีครับ เบิ่งลูกพ่วงให้ป๋าครับ ดูครับ เขาดินมาสต็อกครับ เที่ยวละสองพันกว่าบาทไหมเอาไปขายไหมหกล้อไหมนี่นะหกล้อเล็กนะ หกคิวเนี่ยเที่ยวสองพันกว่าบาท ป๊าดบ้านเราเที่ยวละสองร้อยบ้านเขาเที่ยวสองพันครับ นี่ครับเรามาดูลูกพ่วงตัวนี้ครับจะเอาไปใส่คันแปดน็อตครับ เดี๋ยวให้เพิ่นยกดำให้เบิ่งให้เขายกดำให้ดู นี่ตัวแม่เขาใช้หัวยาวลากนะ แล้วเขาจะขายลูกมันออก เพราะว่า เขามีเลยนี่ สามหก เดี๋ยวให้เขายกดำให้ดูครับ เป็นหัวยาวครับ หก บี ดี Turbo ครับ เบรกดิฟฟี่ บี ดี Turbo ตัวแม่ต่อยังไม่เสร็จเลยครับ แต่ว่าหาตัวลูกไว้แล้ว แม่ง หัวยาวเขาไหมภายในเขาอย่างเลี่ยมเลยครับ ภายในอย่างใหม่ไหม อู้เกินไปหัวหน้า แม่งดูแค่ข้างนอกเป็นหัวยาวครับ ข้างในก็ยังสะอาดเนาะปะ
นะครับ
ข้างในภายในรถแกไหม
ไปยัง
ยังใหม่เลยไหม
เฮ็ดไหม
โอ
นี่เรามาไปเฮ็ด้เงินหลายบาท
ภายในแกปัดรถไหมไหม
ซื้อเขามาสองแสนไปเฮ็ดหมดสี่แสนกว่าเนี่ย
เฉพาะเห็ดไหมนะ
แม่นครับกระบะสีอิหยังเฮ็ดไปหมดเลย
ภายในแกบุกยางสะอาดไหม โอ้
ซื้อซื้อสองแสนสี่
เอา
เฮ็ดหมดสี่แสน
เบิ่งภายในเขาแม่ โอ้ภายใน ภายในงามกว่า หนึ่งจุดเก้า อีกไหม ดูสะอาดโพด
บ่อล่มอ่ะบ่อล่มอ่ะ
โอ้โหบิ๊ก้
บ่อล่มอ่ะโอ
ผมเลยได้กล่าวว่า
ไม่อยากจะคุย
บอจิก้า โอ้โห
สั่งมาเลยเนี่ย
โอ้โหแผงเอ
ลองยกเลยก็ได้พี่นะขึ้นยกเลยก็ได้ หอนหอน
เอ้ย เฮ้ยรถบ้านเราอายเลยนะนี่ โอ้โห
ยิงยิงลมไฟฟ้า
นี่ออปชั่นเหลือๆเลยนะเอายาวคันนี้น่ะ
ไอ้ตูดที่ซี่นั่นแหละ
นี่ครับ นี่ครับ แม่อย่างเท่เลยว่ะ โอ้อย่างจ้าบ อือ
ดูอ่ะพี่
แต่ว่าสำคัญก็คือ ของเรามันยางเล็กไง ตัวนี้มันเป็นยางพันอ่ะ ต้องไปจับโหลดลง ไม่งั้นมันมันมันสูงสูงจัด แต่กระบะสวยคัสซี่สวยครับ
พวกนี้เจ๋ง ปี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 ทำเลย ตัวเก่า ว่า
เออพี่นั่นครับ
โอ้สวย ยาก
ฮะ
อันตัดที่ที่ด้วย
ฮะลมหัวปะ
ใส่ถังนั่นก๊อกก๊อกใส่ถังมันจะเตรียม
นี่นะ เออเนี่ยมันหัวตัวนี้เลยนี่
มันเป็นลมแบบที่รถหกล้อ
นี่ ถังที่ฟรีอีกลูกอีกหนึ่ง
มันตั้งอยู่นะ ดังก็ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้ไหม
ได้
อุ้ย
ต้องถามก่อนเลยว่าใช้ได้
ไอ้กระบะยังสวยอยู่เลยนี่
บ้านสมัยไม่ถามก็ทำหน้าผมไม่เอามาผมไม่ได้ดูตัวล่างหรือว่าผมดูแค่กระบะแล้วผมก็ลากกลับมาเลย
<laughs> ดูแค่กระบะก็ล่างหมดเลย
ตกลงเอามาไอเราไม่ได้ดูตัวล่างเป็นเปาลมไม่ลงอ่ะ
โอ้โห ฝาข้างมีเนียมด้วยมันเหมือนกันกับคันนั้นไงเลยไงพี่
อันนี้ฝังนะ ฝังสิบเซนป่ะ ฝังฝัง ฝังนะอันนี้ฝังนะ
อืม
เนื้อเนื้อของได้เมตรเต็มมาพี่
ครับ
เพราะว่ามันมันมันหลุดท้ายนี่เลย ใช่
ได้ได้
ออกปุ๊บนั่นเลย
อืมครับ
ฝัง
กระบะยังสวยครับพื้นสวยกระบะสวย
มันเป็นปีเก่าเท่านั้นเองมั้งมองมองแล้วครับ
โอ้ ดูครับ <laughs> ความแข็งแรงไม่ต้องสืบ อืม เป็นชุดเพลาหกล้อทั้งหน้าหลังเลยนะ เนี่ย
เอ่อ เอฟ ซี คนไหนรู้นะครับว่าเสื้อเพลาแบบน็อตตัวนี้นะเราสามารถใส่กระทะเก้าจุดห้าได้
จะไปจับโหลดลงครับ แต่ว่ามันจะใส่ กระทะ สิบเก้าจุดห้า ได้ไหม
ถ้าใส่ได้ก็
เนี่ย มันเป็นยางพันขอบยี่สิบ เราจะเอาไปใส่ สิบเก้าจุดห้า มันจะใส่ได้ไหม ดูแขนลากก็ เอ้ย
รู้ว่า เราจะมา ก็เหมือน เพราะว่าเราเข้าหกล้อ
โอ้ยมืดตึ๊บเลยหงายขึ้นมาข้างบน กระบอกดำ
คือ ไม่รู้ว่าเราจะมาใส่ได้ยังไง ได้ไหม เพราะถ้าแก้ที่เราได้ แต่ตัวถามนั่น ไม่รู้ว่าเราจะแก้ยังไง
แล้วกลับมาเดี๋ยวซื้อแวะซื้อน้ำมันพาวเวอร์
น้ำมันใช้
มีสิบล้อ พ่วงอยู่สองพ่วง หกล้ออีกสองสามคันครับ แมคโครสอง เฮ้ย เที่ยวละสองพันครับ อันนั้นสองพันกว่านะดำๆนะ โอ้โห ดินราคาโคตรแพง เขาสองพันเราสองร้อยครับ พี่น้อง
ลองเอ๊ะเลยแหละ มัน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 ว่า
มันจะใหญ่โตไปถึงไหนเนี่ย เป็นลูกสิบล้อครับ แต่ว่าเราจะไปโหลดใส่หกล้อมันจะคือไหม เอา
ขับได้ยาวนะห่ามเลย
<laughs> เฮ้ยเอาเอาทั้งแม่ลูกแล้ววะนี่
ผมมันแน่ไม่เห็นอ่ะ
ฮะ
ติดกับบ้านนี่นะ
พี่มองนู่นต้องมองนู่น
ดูดูมอง
ต้องดูนู่นอย่างเดียว
เฮ้ยเอาเอาทั้งแม่ลูกแล้วยังขับกลับบ้านเลย
ไอ้เชยังไม่ตาย
เฮ้ย เกิน
โบราณนะ
แม่แค่ดูข้างนอกก็หัวยาวครับข้างในมันเป็นไดก้าหมดแล้วเนี่ย
ไม่เหลือแล้วช่วงล่างเหลือคานหน้าตัวเดียวที่มากับเขาอะนะ
โอ้
ไอ้กี่ดีวะ
<laughs> ทิฟฟี่แม่ลูกเนาะ แต่ตัวลูกเป็นเบรกน้ำมันนะ
ใช่ใช่
เป็นเบรกน้ำมันแต่ว่าก็เป็นเหมือนทิฟฟี่อีกชุดหนึ่งเลย โอ้
เด็กกูดีวะ
ลองเลยเลยพี่ลอง วนก็ได้พี่วนได้ก็วนวนไหวก็วนได้
เออแบบขี่เสือหลังโรงพยาบาลวะวะ
เจ๊เจ๊หนึ่งคนลงล่าง
<laughs>
อ่าอย่างงี้ เดี๋ยวหนึ่งดันตุกลงล่าง หนึ่งลงล่าง
ลงล่างใช่ไหม
เฮ้ยเจ้าของเขาใจดีมากให้ลองด้วย เบรกดู มันก็ยังเหมือนว่า
พี่พับล็อกพับล็อกไอ้ตัวดึงตัวนู้นพี่
อ๋อเขาเขาถนัดเอวอ่อนไหม
อ๋อ ตัวได้แจ๋ว
อืม
มันเลี้ยวยากหน่อยช่วงลูกมันยาว
ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่ใช่ธรรมดาตายแล้วซื้อไปยังไงเอา
พอเดี๋ยวเอาไปบ้านน้องเอาไปโก้จมดากเอา
เออเออ
โก้จมดากอยู่
โอ้ถอยมาได้ไปนาได้อย่างเดียว โอ้กำเฮ้ย แม่งซื้อไปแล้วได้ถอยเป็นมานี่ เบียร์ ตายแล้วพี่นี่เราไปนี่
เบรกก็ดีอ่ะ
ไม่คนเนี่ย
ทีแรกใส่ลูกเดียวอะไม่อยู่ ไอ้
อ๋อ
ไอ้ของ
โอ้ดูสภาพแล้วไม่ผ่าน
โอ้ยน่ากลัวเลยพี่ถ้าถอยยาว
โอ้เอวอ่อนนี่ถอยโคตรยากเลยพี่ถ้าไม่ล็อกอ่ะ
ได้
ต้องฝีมือจริงๆนะถึงจะได้อ่ะ โอ้อันนี้เขาเคยขับอยู่แต่ว่านานละจะขับพ่วงเนี่ย แต่ว่าส่วนมากเขาจะขับแต่พวกสิบล้อตัวแม่ตัวเดี่ยวเนี่ยเทลงเทเลอร์เนี่ย อืม
พี่ก็ทำดินเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ผมดินกัน
ครับ เอา เออ ปัง เออ นั่นแหละ ล็อกแล้ว แต่ถ้าดันเนี่ยมัน ยางมันจะเสียไวนะพี่เนาะ
ไม่พี่แต่ว่าทีแรกปกติปกติครับเราทีแรกก็ต้องไอ้นี่ก่อน
แต่ว่ามันถอยง่ายกว่านะ ครับ
พอเราเริ่มเก่งเริ่มอะไรเดี๋ยวเรามาใช้ทุกวันทุกวันเข้ามันก็ไปได้
<laughs> เฮ้ย จะหัดอยู่นี่อีกนานไหมเนี่ย <laughs> โอ้
ดำดำก็ขึ้นไม่ช้าช้าไหมพี่ไม่ช้า
ไม่ช้าหรอกครับ ตัวลูกมันประมาณนี้แหละ แล้วถ้าหนักเนี่ยเราเราดันเนี่ยมันไปไหวไหมพี่
ไหวไหวก็เนี่ยครับว่าผมก็ใหญ่ที่วิ่งวิ่งไป
ไหวครับ ต้องแม่หนักด้วยนะแม่หนักดันยังไงก็ไป
อ่า เออกันล็อกแล้วมันถอยง่ายแต่มันต้องดันเนี่ยเนาะ
ดันหน่อยนึงถ้าแม่เบามันจะลำบาก
ไปไหม
ถ้าแม่นักนะดันไป
ก็แม่หนักพี่ปกติ
แต่ว่าถ้าจะไปพับถ้าจะไปพับเรือมันต้องเอวอ่อน
เอาแม่เบาไปหกล้อด้วยเอาเรื่องเพราะลูกใหญ่
ไม่ต้องหาสิบ สิบล้อเหมือนกันถ้าแม่ถ้าลูกหนักแล้วแม่เบาก็แทะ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 เหมือนกันแถ
ฮัลโหลครับ
แต่ถ้ามันต้องเลี้ยว <coughs> ซอยแคบหักศอกนี่มันต้องมันต้องใช้เอวอ่อนแล้วแหละมันถึงจะเข้าได้
ครับ
อันนี้มันดันได้เฉพาะเป็น
โอ้ยพี่แหมไปอยู่กับเราสักวันสองวันก็เก่ง
เฮ้ย ยูยูยูหัดรถกระเพิ่นจักสองสามมือก่อนบ่ ยูยูหัดขับจักสองสามมือก่อนแล้วค่อยขับ มันซื้อไปเลี้ยวไม่ได้เลยนี่
อันนั้นของแม่แม่กับลูกแต่มันดึงดึงสวิตช์ไม่พี่ดึงไฟฟ้า
<laughs> เฮ้ย พี ที โอ ไฟฟ้า
อันนี้อันนี้ตัวอะไรตัวแม่มันใช่ไหม
ตัวแม่
ดึงขึ้นดูก็ได้ครับตรงไอ้ตัวดักลูกตัวแดงครับตัวแดง
ดึงเลยก็ได้พี่ดึงเลยก็ได้ดึงเลยก็ได้
เฮ้ย ดึงตัวแม่มันมันยันขั้นนะมันเดิน
ยก
เอ้ยลูก เดี๋ยวตัวแม่เดี๋ยวมันจะยันเนี่ยมันต้องมันยกได้ไม่สุดมั้ง สงสัยจะไม่ค่อยชอบลูกเลยสงสัยจะเอาแม่แหละดูไปแล้ว <laughs> โอ้
แม่แม่ผมว่าผมว่าแต่ไม่ปล่อยไม่ได้เลย
โอ้โห <coughs> ตัวแม่อย่างจ้าบครับ <coughs> เนี่ยมันก็ไม่ขึ้นช้านะ
น้ำมันไม่ค่อยเยอะครับพี่น้ำมันดันมาน้ำมันผมเติมแม่มันไม่ค่อยเยอะ
ครับ ครับแต่มันก็ไม่ช้าหรอกพี่ตัวลูกอ่ะ
ไม่ช้านะ
ไม่ช้าหรอกแค่เนี้ย
บอกก่อนว่าเดี๋ยว
แปะลืมบ้างไหม
แต่ว่ามัน เรียกไงมันมันไม่เก่า
ใช่มันไม่เก๋าจริง